สวัสดีครับ ผมบอยโชคชัยนะครับผมจะแนะนำไอเทมดีๆสำหรับผู้ชายนะผมเองก็ใช้ด้วยนะฮะนี่ฮะ MUNZ นะครับผมต้องบอกว่าเป็นอาหารเสริมที่ผมใช้ใช้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ใช้จริงๆนะครับผม ถ่ายละครนะครับผมก็ตอนนี้หลายเรื่องนะครับก็เจ็ดวันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เลี้ยงเลี้ยงน้องด้วยน้องผู้หญิงก็คือคุณแม่ครับแล้วก็มีมีลูกชายครับ ใช่ต้องบอกว่าพักผ่อนน้อยมากๆครับผมหลังจากเราเลิกกองแล้วสี่ทุ่มเนี่ยกลับไปเราต้องไปเอาลูกหลับอีกกว่าจะได้นอนก็ตีหนึ่งแล้วตื่นที่หกโมงเช้าอย่างเงี้ยฮะ คือออกกำลังกายนะครับแล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์อย่างเงี้ยครบห้าหมู่แต่ว่าไม่ไม่เคยทานอาหารเสริมหรืออะไรที่แบบว่าเป็นตัวช่วยให้กับตัวเองเลย ใช่ครับคือโชคดีมากเลยเพราะว่าเดินไปที่เซเว่นนะครับแล้วก็เออเราเห็นผลิตภัณฑ์หนึ่งมันเป็นอาหารเสริมเราก็หยิบขึ้นมาอ่านเอ๊ะมันคืออันนี้ฮะมันคือ MUNZ นะครับผมเป็นอาหารเสริมที่ดีมากๆครับ มันตอบโจทย์ผมมากเลยก็คือเวลาทานเข้าไปเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบปลุกความเป็นชายของเราอ่ะคือทำให้เรามีแรงขึ้นแล้วก็เขาเรียกว่ามันกระปรี้กระเปร่าอ่ะมันมันกิจกรรมบนเตียงด้วยอะไรด้วยมันมันตอบโจทย์เรามากๆเลยมันมีสองกล่องเนี่ยครับตอนแรกผมก็งงว่าเอ๊ะมันคืออะไรอ๋อเราก็มานั่งอ่านว่าอ๋อกล่องนี้มันสำหรับแบบอ่าไม่ได้เข้มข้นมากแต่อันนี้คือแบบถือว่าเด่นเลยก็คือคูณสามเลยถ้าใครที่แบบต้องการแบบ fast เร่งด่วนเนี่ยตัวนี้เลยตอบโจทย์มาก MUNZ อาหารเสริมสำหรับผู้ชายมีอย.ปลอดภัยแน่นอนครับหาซื้อได้ที่เซเว่นผู้ชายอย่างเราต้องลอง
MUNZ มีจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น <laughs> ต้องรีบไปซื้อแล้ว